และความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันไปในทางไหนทางดีหรือทางไม่ดี ทางบวกหรือทางลบนะเป็นอย่างนั้นเนาะเอาลองมาดูเรื่องนี้กันเนาะเป็นเรื่องของชาดกเรื่องนึงเนาะ ชาดกเรื่องนี้ที่จริงก็เป็นเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านทุ่มเทการปฏิบัติธรรมและในพุทธกาลเนาะทุ่มเทปฏิบัติธรรมตลอดเข้าพรรษานะก็ยังไม่บรรลุธรรมท่านก็เดินกลับมาที่วัดด้วยความน้อยใจแบบความท้อแท้นี่แหละ พระภิกษุในวัดท่านก็เอ็นดูนะท่านก็ให้กำลังใจแล้วก็พาไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยตรัสชาดกเรื่องนี้ให้ฟังเนาะ ชาดกเรื่องนี้ วันนุ ปฐกชาดกเนาะเป็นชาดกเรื่อง หนึ่งเนาะเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในทะเลทรายณทะเลทรายแห่งหนึ่งกว้างมาก นะกลางวันนี่ร้อนสุดๆเลย นะกลางวันร้อนสุดๆทำให้เวลาเดินทางข้ามเนี่ยจะต้องเดินเวลากลางคืนเนาะก็มีขบวนสินค้าอยู่ขบวนหนึ่งเนี่ยก็มีพ่อค้าพระโพธิสัตว์เนาะเป็นหัวหน้าคาราวานสินค้าเนี่ยแล้วก็มีผู้นำทางเนี่ยจะต้องดูดวงดาวฉะนั้นในการเดินทางเนี่ยเขาจะเดินทางตอนกลางคืนกันกลางวันก็จะนอนหลับพักผ่อน นะเพราะว่าอากาศร้อนมากเดินทางไม่ไหวเนาะก็ทำอย่างเงี้ยมาหลายวันแล้ว จนกระทั่งมาถึงคืนสุดท้ายคนนำทางก็บอกว่านายท่านนายท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถึงที่เมืองแล้ว พรุ่งนี้เราจะถึงเมืองแล้วเนี่ยผมดูดาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงแน่นอน นะ confirm อย่างนั้น หัวหน้าพ่อค้า ที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ในเมื่อพรุ่งนี้จะถึงแล้วเนี่ย ก็ให้เอาอาหารทั้งหมดเนี่ยมาหุงต้มให้หมดเลยกินให้มันหมด เพื่ออะไรเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่หนัก เราจะได้เดินทางเร็วยิ่งขึ้นพอไปถึงในเมืองแล้วเราค่อยไปหาเสบียงในเมือง มาเติมเข้าไปไม่เป็นไรก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยเอาเสบียงมากินกันหมดเลยเนาะทั้งข้าวทั้งอาหารทั้งน้ำเนี่ย เรียกได้ว่าเกลี้ยงเกวียนเลย แล้วพอถึงช่วงเดินทาง กลางคืนเนาะเนื่องด้วยที่ว่า คนนำทางเนี่ย นอนไม่เต็มอิ่มมาหลายคืนเนาะอดหลับอดนอนมาหลายคืนทำให้คืนนี้คืนสุดท้ายเนี่ยดันหลับ